ตัว
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ Sand cardgame นะผมหลังจากที่เราดองคลิปกันมาแม่งนานชีพหายเลย
แล้วแล้วคนเราโดนยากว่าค่ะเพื่อนเราอุ่นสุด
และวันนี้ก็ได้มา collab กับช่อง
ที่ฮาริการ์ดเกมค่ะ
เย้
เย้ ร้อนนะ
วันนี้เป็นศึกระหว่าง อ่าแกนบูกับอควานะครับศึกเมกาลานิก้ากันนะครับตอนนี้
เมกานิก้า ผมมาเริ่มกันเลย
มา
สนับไว้วันการ์ด
Stand up on stage ครับ
แล้ววันไม่เรือหาเรือแห่งพายุสีน้ำเงินมาริออส
ผู้ตายที่ยอมตายคือน้าครับ
เป่ายิงชุบ
ชุบ
จบ
ชุบ
ชิบ
จบ
ชุบ
อ่า
ชนะได้เลือกครับผมขอเรียกว่าเริ่มก่อนจั่วครับผมได้จบเทิร์น
เอาเลยครับ เตะครับ Stand and draw ไรเป็นผีน้อยครับอ่าตีไปเลย
โนกา
อ่าเช็คครับ
ทริกเกอร์เช็คที่ออแวน
จบเธอจ้า
เริ่มเทิร์นจั่ว อืม ไว้เป็นทรานซิสเตอร์ตีแวน
ปล่อยมาเลย
เช็คฮิวที่ได้
อยู่ได้จะอ่าฮิวไป
ผ่านแล้วจ้า
Stand and draw อุนเชียครับอ่าตีเลยสกิลโม่สอง
โนกา
โอ้ได้อยู่โอเคได้เช็คคีออแวนครับ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยโมคิมาหนึ่งสเต็ปจังหวะนี้โอ้โห
จบเทิร์นจ้า
ซานอันดรอ
อุ้ยร้อนเขาลง damage ไปแล้วอ่ะ
อืม
มาเลย
หลุดผ่าน <laughs> แอ็กเซล
อ่า
ลงไททัลแอสซอล
อ่า
อาร์ทักเฟส
มาเลย
ไททัลแอสซอลตีเว็บที่หนึ่งสิบเก้า
สิบเก้าใช่ไหมงั้นก็อันนี้สิบเก้าอ่าปล่อยมา
โซบัสด้วย
ทีวี
อันนี้สิบเก้าเท่ากัน
สิบเก้าเท่ากันงั้น
อย่า
อ่าอ่ะป้องกันไป
อันนี้เมื่อโจมตีจะบวกสามพัน ห้ายี่สิบพอดี
ยี่สิบ อันนี้สิบเก้า
อย่า
อ่าสิบเก้าสามหมื่นเก้า
มันมีสามเก้าสี่สี่เก้า
เออสี่เก้า
อ่า
มันมันชื่อสองหมื่น มันก็ถูกแล้ว
สามเก้านี่ มันยืนสิบเก้า
เออว่ะสามเก้า
อะไรจากไหน
สองได้
ฮะอันนี้อันนี้ใช่ไหม
ยี่สิบ
ยี่สิบ
สองได้
เก้าได้เดียว
สามเก้านะ
สาม
อันนี้ยี่สิบหนึ่งไดสองไดเข้า
สองได้
สองได้
มาดิ
เอาค่ะ
ได้เดียวไหมอ่ะ
สองได
สองค่ะสอง
ไม่เป็นสอง
อันนี้มันสามเก้าอันนี้มัน
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบ
ก็ทิก
อ๋อโอเคโอเค
ก็หมื่นมันก็เป็นสามหมื่นไง
อ่ะฟอนต์ ฟอนต์
โอเคไม่เป็นไร
คิวมาตีฮิตยัสโซเปิดห้าใบ
ไม่ให้เปิด
หน่องพี่
ใจร้าย
เอาเกรดสามติดอ่าเอาเกรดสามเผาเผาวะ <laughs> เอาเกรดสาม
ติดชื่อมิวเงี้ยเงี้ย
ไม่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 เอาเกรดสามที่เป็นแคนเอาคอฟอสหนึ่งใบขึ้นมือ
อ๋อ
แล้วจบเกม
โอเคครับ อ่าแซดแอนด์ก็อาตัดไปเลย
ตัดหรือเปล่า
โจมาเหล่าอารวาสทั้งหลายเอ๋ย
นี่นาเฮียลิกิฟ
อาจารย์สลัดของคอส อ่ากิฟต์วัน อ่าไซครับ อ่ะพี่ให้เบิ้ลเลย
เขาจะถมหลุมครับทุกคน
อ่ากัดกวนนะ กดเช็คครับ
อ่านี่เป็น format standard นะฮะ
พรีเมียม
อ๋อเออพรีเมียม
อะไรหนักคืออะไร
standard ก็คือ V V ล้วนอ่ะ
ก็คือทิกวี วีล้วนอ่ะ
ไม่เข้าใจ
อ่ะคอสอง คอมา สังเกตความครับ
ขอโทษครับ
เอาเลยอ่าเบนจังยัดจั่ว อ่าเบนจังอีกใบหนึ่งยัดจั่ว
ปาโทริพาย
อืม
ก็เป็น holo แหละ
อ่าคอมาคอมา
โอเคครับจังหวะนี้
โอเคอันนี้บวกอ่า บวกหนึ่งใบต่อสองพันอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดบวกสิบสี่ อ่ายี่สิบหกตี
ปล่อยครับ เช็คคิวคิวไม่ได้พลังแวน
โอเคสิบ
หมื่นเจ็ดครับ
อ่าสิบหกอ่ะงั้นตีไปนะอ่ะ
พี่ดูตัว skill ตัวนี้ไหม
ดูแล้วชาร์จตายก็สองอยู่
ฮะ
ได้เพราะมันตีเสร็จตาย
ไม่ก็จบตีตีจะตาย
อ๋อโอเค
อันนี้คอไม่ต้องติดเกรด อืม อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้ยืนสิบเจ็ด
สิบเจ็ดใช่ไหม
อย่าง
งั้นเปลี่ยนตัวแล้วกันอันนี้แล้วกันนะ
รูนเชด
ดีไหมวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดเก้าไม่ได้นี่หว่า อันนี้ก่อน โอเคแวนตี
ปล่อยก่อน
โอเค triple check third second
ดอทิกเกอร์พลังแวนจั่ว สองหมื่นเจ็ดครับ
อันนี้ตีข้างจ้ะ
เท่าไหร่
สองหมื่นหก
ตีกัน กันฟรีเรียชิลบวกห้าพัน
โอเคงั้นก็ตายที ไซเอาตายครับหงายด้วย โอเค
Stand and draw
เออแล้วลืมบวกหนึ่งพันด้วย
Right the Vanguard
อ่านี้ลืมไปตาย หงายสอง
Imaginary Gift Axel
ครับ
เนี่ย
ลง สกิลของเมลสตอมเคาน์เตอร์บัสหนึ่งแถวหน้าหมดจะบวก power สามพัน
ครับ
และสกิลของเพนกวินแทร็ก
อืม
ให้เมลสตอมบวกห้าพัน
อืม
First Attack ตีด้วย Tidal Assault สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
โซบัสหนึ่งลุก
สองหมื่นสองอ่าถ้างั้นก็การ์ด intercept skill ของไอตัวนี้ค้นหาหนึ่งใบ
ลงหลุม
อ่า เดี๋ยวมีให้เลือก
คุณผีอะไรวะจัปปี้อ่ะ
จัมปี้จ้า
ก็หนึ่งใบออกมาลงหลุม
อืม อ่ะเอาใบนี้แล้วกันอ่ะ
เป็นไนท์สตอม
โอเค
กัน
หลายคนนะ
อืม แต่โอเวอร์ลอดหลังหลวงค่ะขอโทษด้วย
อ่ะ
อันนี้กัดแล้วใช่ไหม
กันแล้วจ้า
โอเค งั้น second attack ตียี่สิบ
ปล่อยมาเลย
ที่มาจังเลย
Twin Drive first check second check draw
critical
ไม่ข้าง
เอาไปทั้งหมด
จั่ว Tidal Assault ตีสองหมื่นสอง
เท่าไหร่ สองหมื่นสอง
Wave ที่สาม
ออกหนึ่งการ์ด
Wave ที่สี่ตีด้วยเดียแมนทิส
เท่าไหร่
สองหมื่นสองบวกสามบวกสามสองหมื่นแปดสองหมื่นแปดบวกห้า
กิฟวัน
skill ของเดียแมนทิส counter blast หนึ่งเมื่อเป็นการโจมตีครั้งที่สามหรือมากกว่าทิ้งมือหนึ่ง stand ตัวเองลบสามพันตีต่อ
เว็บห้านะ เช็ค
จบ turn
สแตนด์รออืมอืมตายไป
เหมือนคุณกำลังดูอนิเมะเรื่องวันพีซอยู่นะฮะ
เกม
เพื่อไล่ตามความฝัน โลกได้เข้าสู่ยุคสมัยของโจรสลัดแล้ว
อยู่เบโมคากิอาสุเร
โอ้บาสแม่งเลย คือตีไม่ใช่โอเคคอหนึ่งอ่ะโอ้ยอ่าหงายหนึ่งคอสามบวกหนึ่งคอสี่ตัวอ่าหนึ่งสองสามจ๋าสี่อ่ะคอสามใบมากกว่าอ่า
เนี่ยเนี่ย
คีย์บวกหนึ่งอันนี้มาจากไหนไฟ
อยากลองทำว่าเมื่อแกนบูได้ใช้ Excel
เฮ้ยแรงนะอย่าอย่าได้ลองแต่มันไม่มีจริงหรอก
ไปทางไปสั่งให้บูชิโร่ทำไงพี่
อย่าหาทำ
โอเคถ้างั้นแอคแท็กแวนได้
มันไม่ได้อยู่แล้วแม่มันเป็น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอเคสิบเอ็ด
ทำไม
สองหมื่นสองนะ
สองหมื่นสอง
ทำไมไม่ยุติธรรมอ่ะ
ยี่ทำตรงไหนแกนบู
รับไหม
สามหมื่น
แกนบูเขาที่หันของจริง
สามหมื่นสี่โจมตี
รับไม่ได้
ปล่อยก่อน ฟอนต์
โอเคตายอันนี้สิบหกตีตีไม่เข้า
สองหมื่นสอง
บาสคออีกหนึ่งคอมิ
โอ้
ไนท์
ย
เมลตอม
สตอมครับผมจังหวะนี้
ฮัลโหลไหม
อีกอยู่แล้วนะอันนี้เป็นสิบ
อย่าขยับโต๊ะอย่าค้ำโต๊ะมันกล้องมันสั่น
อ่าสิบเก้าสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสามโจมตี
ยี่สิบเจ็ดครับ
โอเคหลังจากจบการโจมตีบาสคอล
อืม
อันนี้เท่าไหร่นะ
นี่ยืนยี่สิบสอง
ยี่สิบสองหนอคอมาแวนตี
ฟรอนซิงก็ตกป้องกันทิ้งฟอนต์ทิกเกอร์
เช็คหนึ่งดอทิกเกอร์ออกข้างทั้งหมดดอการ์ดหนึ่งใบเทิร์ดโอเค
ไม่ใช่ไม่แต่ละเตมาหรอ
ไม่ไม่ตอนแรกกะจะตี
สีอะไร
อันนี้เป็นสามหมื่นสี่สามหมื่นสี่บวกสามหมื่นสี่สี่หมื่นสี่สี่หมื่นสี่สี่หมื่นหก
สี่ ผัน
อ่าโอเค
แซน
อันนี้
แอน ด์รอ
ตายตายตาย
มือพี่นายกี่ใบ
ห้าใบนะใช่
ได้ Imaginary Gift Axel
โอ้โอเคปล่อยแสงเงา
ลง Tyrant Shooter ลงเปิดอ่าบราซิล กิวของเมลสตอมบาร์หนึ่งฐานะมาบวกสามพัน
อืม
Tidal Assault First Attack
ตีเท่าไหร่
ตีสองหมื่นสองโซบาร์ลุก
สองหมื่นสองสองหมื่นเจ็ด
อ่าโจมตีด้วยเมลสตอมสองอ่า เท่าไหร่วะสองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม พีจี
In drive first check second check <coughs> โอเค ครั้งที่สามโจมตีด้วย Tidal Assault
เท่าไหร่
สองหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
โจมตีด้วย Diamantis
แพ้ละ
skill ของ Diamantis counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่ง ลุกตี
อืม
skill อันนี้ตีต่อ skill counter blast หนึ่ง โซหนึ่ง <laughs> สับที่ตีอีกสองครั้ง <laughs> สนุกเขาแหละพี่น้องสนุกมึงแหละกูไม่สนุกดิ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะแกนบูก็พ่ายไปครับ
เฮ้ยรอบสองเปล่าเราอะ
โอเคได้ตัดไปเกมที่สองกันเลย
เอาครับตอนนี้จะเป็นเกมที่สองกันนะครับระหว่าง
ระวัง น้องจินจาก Hikari card game และกัตจาก Sand cardgame ครับผม
โอเคครับผมอ่างั้นก็เริ่มกันเลยครับผม
เปลี่ยนมือเสร็จแล้วนะฮะผม
มือเน่าอ่ะ
ใครเริ่มดีจ๊ะ
ลูกปืนน้ำ
ได้ เลือก
หนูเริ่มหลังหนูเริ่มหลังก็ได้ไม่ต้องถึง
จัวแสงจบถึง
หืม
จัว
เกิดอะไรขึ้น
ไลท์ตี
ปล่อย
มันเกิดอะไรขึ้น
หลุดหลุดเกตแน่เลย
จั่วแสง จี้แอซิด
จี เอส นะครับ
ไม่เจอหรอก
ขออนุญาตนะครับ
โชว์กล้องโชว์กล้อง
เจอได้ไงอ่ะอ้า
อ่าเป็นเกรดสองนะครับอ่าน้องปาน้องบาซิลนะครับอ่าเรมาออสอ่าไทเลอร์ไอซออ้าว
ทิ้งมือสองใบครับ
เมียเมียวเมียเมียวก็มาครับ นะครับ
ทิ้งมือสองใบครับ
อ่า ซายโยครับสองสองใบครับ
ใบนี้ไม่ใช่อยู่แล้ว แล้วก็
สองใบออกนอกเกม
วัน
อืม โอเคครับรีมูฟครับ
remove
อ่าซัดหัวหมาครับ
ใจเย็นๆบอกกันตรงนี้ตักคือ
โนกาโด
เช็ค
ยังไม่ได้เช็คคือ
ผ่านแล้ว
แตนวันโร ตีให้
เข้า
ฮิว
ไม่ได้
ที่ได้
ขึ้นเทิร์นจั่ว มาครับผมเราจะเริ่มเทศกาล
อ้าว
รถแห่กันนะฮะ ลุย ลุย
ไม่ได้
Worst Attack
อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
เก้าพันโซบาร์ลุก
ปล่อยก็ได้
Second Attack
อีโอเวน
Third Attack ที่เข้า
ที่เข้า
ปล่อย ไม่เจอหรอก
เช็คไม่มีอะไร อันนี้ตีอาวุธ Fourth Attack Skill Counter Blast หนึ่งลุกถ้าเป็นการตีครั้งที่สี่หรือมากกว่าจะบวกหนึ่งหมื่นหมื่นเก้า
ป้องกัน
จบเทิร์น
แฟนรอ
เอาเลย
ไหน ดีไหมอ่ะ
เอาเลย
ไหนก็ได้ ตีข้าง
แล้วตัวอื่นก็มีให้ลงไม่ลง
จะไม่ลงอ่ะ
ตีอะไร
แล้วแต่
อาร์สิบสี่
โม่สองเออไม่ไม่ต้องโม่ไม่ต้องโม่ไม่ต้องโม่มันไม่มันไม่ได้แบบว่าตีมันกลับ
ปล่อยครับปล่อย คอม เช็คมา
อ๋อ
ฮิ
ฮิว
ตีได้
วฮิวได้
พอไหม
แขวนฝัน
ตัวหายก็ได้
เป็นเทิร์นจั่ว ไร <coughs> บลูดราก้อนออฟสตอมเมลสตอม
เมียวเมียวซอง
มันเมียวเมียวได้ไงอ่ะ
ลงริปไทดราก้อน
มันเป็นร่างแมวน้ำ
หนูไม่เกี่ยวนะพี่กัส
ลง
เมียวเมียวไง
ลง Attack Step คิวของไม่ใช่ดีกว่า
ทำโทษนวดหนูเลย
กดไม่ลง
อืม
ลง
สิบเจ็ดแวน
สิบเจ็ดแวน สิบเจ็ดแวน ป้องกัน
สิบเจ็ดแวน
ปล่อย
Twin Drive First Check Second Check Draw Trigger
จะเมเช็คบอร์ด
พลังให้นี่
นั่นไงอ่ะ
ตีแวน กิวเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง ลุก ครั้งนี้จะบวกห้าพัน แล้วเมื่อกี้เป็นการโจมตีที่อายากาศตีฮิตในเวฟที่สามทิ้งมือสองใบ
ลูกเป็นการ
สแตนเมลสตอม ได้ไม่ลด ตีแหวน
อะไรกันครับเนี่ย พีจี
วินไรเฟิร์สเช็คคิวทิกเกอร์
ฮิวได้ฮิวไม่ได้
คิวไม่ได้ส่งพลังให้บาซิล
อยู่ไม่ได้
ไอ้ปาติเคาน์เตอร์
เซคันเช็คไม่มีอะไร บาซิลตี
เท่าไหร่ครับ
สิบเก้า
สิบเก้า
ตีเท่าไหร่
สี่สิบห้า
ป้องกัน
สี่สิบห้าครับ
บอก
จบเถอะ
สาธุ
อาซิจ้าอาซิจ้า
ยิงการตีหนาอยู่นะ
ไร
โอ้โหหลุดฐานครับจังหวะนี้
ตัวเทป
เทปดำ
อาจจะฝั่งตรงข้ามจะดูลุงลังหน่อยครับเนื่องจากใส่ชุดคอสมาเล่นเพื่ออะไรไม่รู้
ไต ค่ะหนูจะถ่ายรูปอ่ะเอาตอนเนี้ย
เอาเหรอไม่บอก
แล้วก็เก็บถ่ายแล้ว
แล้วก็
เป็นชีรัดตัว
ก็ไม่ได้กดเทคเนาะ
ว้า
ปวดหัวครับ
<laughs> เล่นพลาดครับเล่นพลาด
ช่าง ช่างแม่มันช่างแม่มัน ตีแวนก็ได้
เข้ามา
โอ้โหจะบอกว่า
คีโอเวน
ที่ออลเนี่ยไม่มีอะไร
ตกเทิร์น แตกแล้ว ค่ะ
Stand and draw
ที่ไหนไม่กี่ใบ
สี่ใบ
ลงดอกไปแล้วสอง
รีไทาย
เออสองใบในเด็ก
ลงเดียแมนทิส Attack Step อ่า ตีเปิดก่อนอ่ะเอ้ยเดี๋ยวนะเทคเมลสตอมเคาน์เตอร์บัสหนึ่งแถวหน้าหมดบวกสามพัน
ไม่บวกได้ไหม
ไม่ได้ ตี
เท่าไหร่
สิบเก้ายี่ตอนหนึ่งนะ มันมีไอ้เหี้ยพลังเยอะชิบหายเลย
ไม่กันตอนนี้ไม่กัน
สิบเก้าบวกสามยี่ห้า
ไม่กัน
ตอนนี้ก็ไม่ตอนนี้ก็ไม่ต้องมีเคาน์เตอร์แดมเล่น
ตี
เท่าไหร่
สิบเจ็ด
ปล่อยไหม
วินไรเฟิร์สเช็คฟอนต์ ฟอนต์ ทั้งหมดบวกสองหมื่น
โมเก่งจังเลยครับ
เอาพี่เดอ ตี
นี่ค่ะ
ถามเท่าไหร่
ยัง
เก้า
หนูรู้อย่างเนี้ยมันดีกเวฟมึงแน่
ยี่สิบเก้าสามสองพัตเตอร์บ้านหนึ่งลุก
ปีสามสองเนาะ
อือฮึ
เมราสกิลโซบัส โอเคบวกห้าพันอ่า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามใบ
บวกห้าพัน บวกหมื่นอย่างเดียว
หมื่น
นี่สองสามหมื่นสอง เมื่อกี้ตีสามหมื่นสอง
หมื่น เอาที่หายไม่พอ
ชนปล่อยห้าพัน
ไม่ไม่เดี๋ยวนะอันนั้นยืนตีเท่าไหร่นะ
ตีสามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
พอได้ฟอนต์สองใบได้นี่อีกสามพัน
อันนี้ยืมหมื่นสองอ่าเป็นยืมสิบ
สามหมื่นสองชน
สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ดสามหมื่นเจ็ดสิ
โอเค
เออ
ตีต่อ
อ่า
ครั้งนี้จะบวกเพิ่มอีกห้าพัน กลายเป็นสามหมื่นสี่สามหมื่นเจ็ดอันนี้ตีสี่หมื่นสอง
อันนี้ตีเท่าไหร่ โทษนะพี่
ถูกแล้ว
เมื่อตีถ้าเป็นเว็บสี่หรือมากกว่าจะบวกสองหมื่น
ถูกแล้ว
ยืนฟอนต์จะบวกอีกหมื่น เอ้ยยืน Excel ยืนฟอนต์บ้าเลยล่ะ อ๋อได้ Excel อีกสองใบไงบวกอีกสองหมื่นเป็นหกหมื่นสอง
ไปเดียว
ไม่ ได้ฟอนต์อีกสองใบ
มึงบอก Excel ไอ้สัตว์
อ๋อ พี่ออกเอเซลไง
<laughs> มือมือ อ่ะตีข้างนี้ตี
ถ้ากิฟต์สองกูจะไม่ว่าเลยนะ
ที่ออเวน
ฮิตทิ้งมือสอง ลูกแหวน
หนูขอโทษ
ตีทิกเข้า
ปล่อย
วินไร
แน่ใจ
เฟิร์สเช็คเซคันเช็ค
ถ้าใจถ้าใจเราถ้าใจเรานิ่ง
รอด
ตี
เดี๋ยวตอนมันก็แค่ของหวานคีการ์ด
เดี๋ยวล่าจังเลย โซบลัส
อ๋อน่า
หงายจีหนึ่งไป ซูพิเรียการเดียน เกรดที่ต่างกันนะ
ไม่เอาแม่คนนี้ ไม่เอาคนนี้เอาคนไหนดีอะ
อันนี้ก็ได้เกรดตรงนี้
คนนี้
มากกว่าเออ
หกหมื่นสองหกหมื่นห้า
อันนี้ยืน อ่าสองหมื่นสองเดี๋ยว
อ่า ให้ให้ให้ตะแกนนำให้
อันนี้เป็นสามหมื่นเจ็ด
ให้สแตนนำให้
สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ดห้าหมื่นเจ็ดห้าหมื่นเจ็ดหกหมื่นเจ็ด
โอเคไม่เข้าจบเธอ
ใช่ไหมหมื่น
สไตล์
โอ้ยจั่วแสงครับจังหวะนี้
เป็นอะไรดีวะ
ไหนโรสดิ
ไม่เอาได้ไหมอ่ะ ไม่เอาก็ได้
เอาแล้วแต่จะเล่นอะไรก็ได้ที่ไม่บอกก็ได้
ไม่เอาก็ได้ สกิลเขาต้องฟ้า ไหน คอมา
สี่สี่บวก
ห้าหก
หก
ประมาณหกตัว
แต่ก็จำกัดได้แค่ห้าห้าตัวแค่นั้น
หนึ่ง
แล้วทับไปเซลทำไมเล่า
เขาก็ขอยืมมันไม่ได้หรอ
ไม่
ใจร้ายอ่ะ
ของทหารเรือเท่านั้นเว้ย
หมูครับ
ไอ้พวกโจรสลัดนอกคอก
เวครับ
เฮ้ยใจร้ายค่ะ อืม
บูลลี่เด็กเฉย
มือมีเท่าไหร่ครับ
มือมีหนึ่งค่ะ
สองสี่หกแปด
ไม่เขา
มือมีหนึ่ง
ไม่ไอ้นั่นน่ะ
เรียกอีเลย เรียกอีเลย
โอเคคอสี่ใบหรือมากกว่าคีย์บวกหนึ่งและทุกตัวนั้นถือว่าต้องติดฮอลโลโดยอัตโนมัติ ก็คือต้องตายฟรี
แป๊บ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 
คิดให้ดี
ไม่ไม่ เอาตัวนี้ดีกว่า
เออบาริโออย่างดีกว่าไอ้โรมิโอ
บาบิโด
อัมเบโด
ตีข้าง
ข้างไหนข้างนี้ข้างนี้
ข้างนี้หนูเกลียดมัน
ปล่อย สีข้างนี่น่าเกี่ยวนี่
ตีเอ้ยตีวันตีเอ้ย ตบตบตบตาย
ตามใจนะ
ตบตาย
จบตายก่อน
ตามใจ
ตบตายตบตาย
เออ
มันยาวจะได้คือ
แวนตีแวน
มันตีเวน
คอนเซนก็
ทำไมพี่ไม่ปล่อยอ่ะ
เรื่องพี่สองขี้ตาย
ที่ไม่นั้นน่ะที่เวนที่โอเวนไอ้ออกข้าง
อ่ะขี้ออกแวนขี้ออกแวนอ่ะออกแวน
ออกข้าง
ออเวนเหรอ
อ้า
เปิดเจอใส่ชุดคอสแล้วหลอน
ข้างตี
ตอนไหน
ตีข้าง
ไม่ตีแวนนะ
แต่ตีข้างอ่ะ
เออแล้วแต่มึงนะ
ผ่านนะ
ผ่านเทิร์น
ตายด้วยตายด้วย
แตกแตกแตก
โนเรียโนเทรนจัว ไร
ฮะได้เหรอ ก็หนูจะตีข้างอะพี่ทำไมอะ
เอาเรื่องของมึง ไม่ห้ามแล้ว
ลง ลง ลง
เฮ้ยขอโทษนะ
ตอนนี้ใช้ไม่ได้ไหมบัส
บายหมดแล้ว
สวยแต่มือก็แต่มือก็แห้งพอๆกับเขา
สิบเก้า โรบัสลุกสิบเก้าอีกที
เป็นสอง
สิบเจ็ด
ปล่อย
วินไร first check second check
โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วครับ ก็ผู้ชนะก็เป็นอควาฟอร์ครับเหล่าทหารเรือทั้งหลาย
สองศูนย์
สองศูนย์ครับแหมแกนบูเราก็ต้องพ่ายแพ้แบบยับเยินกันนะครับ
หยับเยอะ
ก็สำหรับใครที่ชอบก็
เขาโกงค่ะ
โกงอะไรอ่ะ
เขาโกงค่ะ
ผมแค่ตี wave เยอะเองอ่ะ
เขามี Excel ค่ะ
เอ้าคุณมี front น่ะเอ้ยคุณมีคุณมี protect อ่ะคุณมี protect อ่ะผมมีดอ
ผิด
เอาละครับก็ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับอ่าเรากันด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณจาก Sand cardgame นะครับ แล้วก็ Hikari card game ด้วยนะครับ ที่ได้มาทำคลิปด้วยกันนะครับ โอเค ไปครับ สวัสดีคร
บ๊ายบายค่
ไหนซื้อ
ับ
ะ